เอฟ ซี หนองของเฮามื้อนี้เป็นหนองกลางโคกครับ
พอคอยนะ รอดนั่นนี่ลงนี่แล้วบ่รถอยู่
น้ำไหลลงไปทั้งทงไห้ทงหน้าปลานะขึ้นมากับปลาที่เหลือก็ออกลูกออกคอกตัวนี้
เอากับเมียคอยบ่พอขาพี่
น้องเป็นน้องสระบัว
เอ็ดตูตัวมันลัง
นะครับ เป็นน้อง
ปลาดุกนะ
ที่เรื่องปลาเนี่ยไม่ต้องห่วงครับน้องนี่ทุกปีไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับค่าเยี่ยมชมมื้อนี้ก็อยู่ที่ยี่สิบบาท
เว้ยไปขุดทางทีเลย รุดมาถึงแล้วบ่จักดอก
บ้านๆเฮาเองกันเองนะครับนะ
ล้างมือแล้วบิน วายมาจับมือ
ส่วนการหาปลานั้นแล้วแต่ความหมานของไผของมันว่าสิได้ตัวใหญ่ตัวน้อย
เพิ่มจะขึ้นมาเป็นงานรถ
นะครับใช้ฝีมือเอามื้อนี้
หาก็ได้กินไปหาบ่หาก็ได้กินเด้อ
เออมาชมบรรยากาศน้ำกันครับมื้อนี้ รับรอง เอ้ามื้อนี้
ย้อนแสงวะ
เสียนก็มาหลายแล้ว อู้ย เพิ่น ยิ้มนะครับเซียนสอนนี่เห็นบ่พี่น้อง เอฟ ซี น้องไหนน้องนั่นมื้อนี้นะ
ถ้าให้แห่ด่างเดี๋ยวเด้อหามาด่างด่างหลายด่างเด้
หลายด่างบ่เคยเฮ็ด
หลายด่างเหยียบขาดเด้
หลายด่างนี่บ่เคยเฮ็ดเพราะว่ามันบ่แม่นแนว
เออ
มันไม่ใช่คนขายเคย
มันนิ่งกัน
มันมีได้หวานขอบไว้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 
บ่บ่บ่
คนใดที่จะเคยหลายพื้นกับหลายพื้นคือเก่าคนหลายหน่อยพื้นกับหน่อยพื้นคือเก่าเอ้า
เออบ่เคยถือไปซองจะเสือครับถือไป
คนบ่ฮื้อน้ำหมู่กับ
รอสักก่อนนั่นเนี่ยรอทีมงานหลายๆคนก่อนเนาะจักสิบโมงอากาศมันยังเย็นอยู่
ซองนั่น มันช่วย ตึกพื้นนี่พื้นนั่นบ่เอาออกไปแล้วโอ้ย
เออไปฮอดสามมือแรก
คนบ่ฮื้อน้ำหมู่กับบ่ฮื้ออยู่ห่าง
มันคุยกันบาท ไปแล้วมึงมันชัวร์คอมเมนเอากูออกไปนะ กูก็ราคาบ่ได้ว่าป่าบอกว่านิ่งกันบาท
เออน่ะ แจ็คที่เขาพื้นได้ดี
ไอ้เจ้าเข้าพื้นได้ดีนี่
แล้วเสียเข้าไปแล้วมุมมันก็ไปเหยียบ
เขาจะตุนด้วย จะตุนไปแบบ
เออ
คอยไปมืออื่นหรอก มันมางมือเลยคอยบ่ได้บ่ได้จ้าเกี่ยหมอว่าเขาเป็นล้ำมันบังเขาเลยใช้ได้เหรอ
คักอยู่ได้น้องนี่นะเบิ้งเบิ้งน้อง
บ่จัก อักมันเว้าวานว่า โอ้ยมื้อนี่ ตื่นมาแล้วหนาวลมพัดบีดๆแต่แม่มันว่า
เออเขาอยากเอาปลาดุก
น้องก็เป็นน้องกลางโคกเอฟซี เป็นได้น้องนี่ท่านเซียนสอน เซียนสอนมาใด
ถ้ากูปีว่าจะได้การอยู่ได้
น้องนี่ได้
โอ้ย
ปลาคอใหญ่กำขึ้นกำขึ้นบ่
แม่น
ขี้ต้มได้เป็นอะไร
กี่ตมบ่มีนะบ่ได้เลิกกี่ตมพอผู้ดีเออผู้ดีจิก
พอดีจิกบ่พ อดีจิกอืมอากาศมื้อนี้เป็นอะไรมื้อนี้
โอ้ยลมบีดบีด
ลมกับบ่เป็นหยังดอกมันยังแดดอยู่เนาะ
เออ แดดอยู่อาศัยแดดนั่นล่ะ
นั่นน่ะโอ้ยมื้อนี้คาดว่าสองโลขึ้น
ว่า
โอเค
ว่าท่าน
โอเคครับครับครับ เอ้มื้อนี้นะท่าน เป็นอะไร
เป็นสีหนาวๆ
กะว่าสิหมานอยู่บ่
ยังว่านี่ละ
แน่สุปีได้สั
ทุกปีบ่ได้มาหากนมาปีแรกนี่
มาลองเบิ่งบ่
ลองเบิ่ง
แต่ว่าผมว่าน้องนี่มีกำไรแล้วตั้งแต่ลำดับแรกเนี่ยยังมันบ่ได้มันบ่ได้ลื้อนะ
แม่นบ่
เนาะเอาลงรถได้ธรรมดาต้องลื้อก่อนได้ครับเสียเงินแล้วก็ต้องลื้ออันนี้เสียเงินแล้วไม่ลื้อนะ
อันนี้มันมีแต่กำไรล้วนๆกำไรล้วนๆ
เอออันนี้กำไรล้วนๆนะครับ มันน้องมันสวย พูดกำลังแก้หนาวอยู่ก็มี
นี่ในป่ามันก็มีไป
เฮ้ย ผมว่ามือนี่นี่เซียนนี่สนุกขับเพราะว่า
อันนี้พูดบอดแล้ว
โอ้ตัวใหญ่
ฮะบ่เลย
ในกลางโอ้โหโอ้โหเอาไปหน่อย
ฮะ กุย
บ่มี
เอาเลย เอาโลด
จะดึกเอารถได้
อย่าไปเบรกนะ ทื่น ดอกบัวแพ่แว่นั่นล่ะ โอ้ยสุดยอดเลยตานี่นะ
เอ็ดลักล้ออยู่นี่บ่
เออสุดยอด
เป็นไหน
ได้แล้วครับ เอฟ ซี นั่นคือห้องโอ้ยมันหมายถึงอะไร มันหมายถึงว่ามันมีเงียงล่ะ นิดนิด นี่ ไม่ผิดหวังครับน้องนี่นะไม่ผิดหวัง นี่ สุดยอด สุดยอดครับ ป้าตัวคนมาหลายหลีบาทนี่ลัดอ้อมวุ่นวันวุ่นวันมา ฮะ มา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  เอาเลยได้เขากำขึ้นเลยตัวใหญ่แล้วพี่ วาย โอ้โห น่านน่านแล้วได้แล้ว เอฟ ซี ปลาดุกยักษ์ขึ้นมาแล้วหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวโยนหน่อยโยนให้ดูหน่อยครับโอ้โห โอ้โห ปลาดุกโอ้พี่น้อง ไม่ใช่ตัวเล็กๆได้นี่นะปอดโธ่ อ้าตัวคากะลี พวกนี้ครับ เอฟ ซี โอ้โห มันเป็นเพียงมันคือบาทอ่ะนะ ทั้งหลังพี่แล้วพี่พี่ทั้งมือซ้ายจับพี่ข้างทั้งนี้ มันคบกันบ่เฮ้อปลาใหญ่คบมันบ่ พี่ฮะเบิ่งในหามันก็เป็นแนวนั้นหั่นน่ะ ปลาใหญ่เออย่ะ
มันมัน
โอ้ถ้าการเนี่ยคุณ
โอ้ย
หนาวไม่กลัว กลัวไม่หนาว ฮึด อือ สุดยอดเฮ้ย
โอ้ยอย่าบอกเลยอาย
มาแล้วครับเซียนโคราชก็มาวันนี้ บอกเลยว่าไม่หนาวแม่นบอกไอ้เติง ไม่หนาวครับ เอฟ ซี นี่ บัวแดงงามงามครับ เอฟ ซี เห็นแล้วบอกหินน่ะ ปอทำนี่เนี่ยปลาดุกนะปอดตัว
ปลาดุกเลี้ยงซ้ำดอกกันนี่นะ
บ้า คักอะลี โอ้
เบิ่งหัวมันเลยว่ะ
ทำนี่แหละของอันพะโล่งได้ก็ได้คัก
ปลาดุกว่ะ
เออ โอ้สาวว่ะ
เฮ็ดมันแฟนนะหมู่นะ
โอ้นี่แน่วันนี้ก็เอิ้น แจ๋วแหละ
ถ้าเราได้ปลาดุกนะจังสิลาบแล้วมื้อแลง
นั่นน่ะ
นั่นเองเสี้ยนเฮของแท้
บ่กินปลาน้อยบ่อันกินบ่มีก้างบ่
เสี้ยนของแท้เลยนี่ เสี้ยนของแท้ลงละ หากินกุ้งกินกิ้วเลย ของแท้ ลงของแท้ ตัวหน่อย ตัวหน่อยกุ้งกันล่ะ
ที่
โอ้โหเซียนนั่นลงแหเนี่ยเป็นเรียบร้อยเลย ฮันน่ะปลาไม่ใหญ่ขนาดนี้ครับปลาหนองนี้ น่าจะนัมเบอร์วันแล้วนะนี่ เออ
โอ้ยได้เฮใหม่เนาะ
ข่อยบ่ เออบ่ได้เห็นบ่เจ็บเลย
ปลาตัวนี้ก็สอง เออกระสานอยู่นี่ แค่หน่อยละครับ สูบยาก่อนคันแรก นี่ ไอหัวคันแรก
ลูกแหบาด มันก็บ่เป็นแล้วเดี๋ยวนี้น่ะ
โอ้มันเขาหันน้ำปลาคนบ่ตองเนาะ มันเอาเขาคนบ่ตองมาแล้วปลา เขาตองแปดไม่เรียกว่า
ตัวกันนั่นแหละ แหบ่ไงบ่ย่านนะ
ที่เขาใช้ได้เลย
แหเข้าอยู่หรอก
พ่ออยู่บ่ ฮะ มาลงพ่อบ่
คนละแตกก่อน
น้อยโทรหาหยอกรถ
อยู่ไสกระทับพ่อเป็นโลน่ะ รับรางวัลเลยนะ
เนาะรับรางวัลเลย มันไม่โตจากไหน มันเข้าใจรับรางวัลเลย ตำรวจบอกแล้ว
ได้อยู่บ่ตอนนี้
โยมก็ได้เนาะ
มันยังบ่ถือ ก็บ่สองตัวหั่นดิ มันเพียงสองตัวน่ะ กุ้งน่ะบ่ฮู้ปลา
บ่หาตัว
ปลาน่ะ
กุ้ง สงสัย
มันบ่ทันแตกมันบ่ทันได้กุ้ง
แม่นบ่เจ้าว่า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กุ้งเล็กกุ้งตัวนี้น้อย
กุ้งได้ดิ
ลกหาบัวบ่